นะโมตัสสะมะอะอุนะโมอายะนะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผมคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับผมครับ ก็เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับว่าคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ และคาถาบางคาถานี้สามารถสร้างศีลสติและก็สมาธิได้ครับผมอ่าตอนนี้นักบุญพเนจรก็ถ่ายทอดสดอยู่ ตรงอนุสาวรีย์ครับที่ต่อรถสำหรับคนเดินทางละผม ก็ นี่คนก็สัญจรไปได้มาได้แล้วครับเพราะว่ามันไม่มีเคอร์ฟิวนะครับ คือ คลายล็อกเคอร์ฟิวหมดแล้วแล้วก็คลายล็อกระยะที่สี่ก็ ร้านรวงก็เปิดแล้วบางร้านนะครับแต่ก็เดี๋ยว วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ก็น่าจะเปิดเกือบหมดทุกอย่างครับอ่าแล้วก็จะมีมาตรการอะไรออกมาก็ต้องตามภาครัฐดูอีกทีนะครับผม ก็นักบุญพเนจรก็ เดินทางล่อนเล่พเนจรมาครับถ่ายทอดสดอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัย สมรภูมิครับผมอ่าที่ต่อรถสำหรับคนเดินทางครับแต่ตอนนี้เงียบๆหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างดึกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ครับอ่า YouTube ช่อง นักบุญพเนจรก็ นักบุญพเนจรจะเล่าเรื่อง ภาคต่อของคดีน้องชมพู่นะครับ ครับกับคดีเด็ก หญิงวัยสามขวบที่หาย ออกไปสี่วันครับผม แล้วก็ ไปพบร่างน้องบนภูเหล็กไฟนะครับพ่อแม่ชาวบ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ออกตามหา ไปพบร่างน้องบนภูเหล็กไฟแล้วก็น้องเสียชีวิตครับผมแล้วก็จากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจก็หาพยานหลักฐานและผู้ต้องสงสัยแล้วครับ ผู้ต้องสงสัยในพื้นที่เกิดเหตุครับผมอ่าหมู่บ้านกกอกอำเภอกกตูมจังหวัดลุกมุกดาหารนี่แหละครับ ก็ หาพยานหลักฐานและก็สืบจากผู้ต้องสงสัยนะครับ ก็ผู้ต้องสงสัย หลายคนครับที่เอาไปสืบสวนสอบสวน แล้วก็ตามคดีต่างๆอะไรประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ มันก็จะมี ผู้ต้องสงสัยอยู่ รายหนึ่งนะครับ ก็คือ นายนรินทร์ ก็โดนเอาไปสืบสวนสอบสวนครับ นายนรินทร์ โดนเอาไปสืบสวนสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ของมุกดาหารครับอ่า ก็เป็นของมุกดาหารเลยเอาไปสืบสวนสอบสวน ก็สืบเนื่องมาจากคดีของน้องชมพู่นี่แหละครับ ก็สืบจาก ตัว ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่อยู่ ละแวกในที่เกิดเหตุครับ ทีนี้ นายนรินทร์เนี่ย ก็ มีคดีค้างเก่าอยู่ก็โดยทาง พ่อแม่ของเด็กวัยห้าขวบนะครับ ไปแจ้งแจ้งความอนาจารไว้อ่าไปแจ้งความอนาจารไว้แล้วก็นายนรินทร์เนี่ย คือ ก็ยังไม่โดนคดีครับก็ยังไม่โดนคดีแต่แจ้งความอนาจารไว้ ของแม่แจ้งความอนาจารไว้ ของแม่เด็กวัย วัยห้าขวบนี่แหละครับแต่ทีนี้พอดีมันมาสืบเนื่องจากมีคดีของน้องชมพู่ นายนรินทร์ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่แล้วก็สืบสวนสอบสวนไปมาต่างๆอ่าครับสืบสวนสอบสวนไปมาโดยเจ้าที่ตำรวจ ที่ มุกดาหารนะครับเอานายนรินทร์ไปสอบอ่าสอบถึงสามครั้งครับผมเอาไปสอบสามครั้งอ่าแล้วก็ พาไปสอบเนี่ย สี่วัน สี่วันสามคืนครับพาไปสอบสี่วันสามคืน แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เจ้าที่ เจ้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆพบว่านายนรินทร์เนี่ย เกี่ยวข้องกับคดี ครับผมที่พ่อแม่ได้ไปแจ้งความไว้อะไรประมาณนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มุกดาหาร ก็เลยคุมตัวนายนรินทร์มา คือคุมตัวมาที่สภ.กกตูมครับเพื่อดำเนินคดีก็มีหมายจับอะไรต่างๆคือออกหมายจับอะไรต่างๆและคุมตัวมาจาก ตำรวจ ที่มุกดาหารครับ อ่าส่วนกลางที่มุกดาหารตลส่วนกลางของมุกดาหาร ก็คุมตัวนายนรินทร์มา มาดำเนินคดีที่สภ.กกตูมครับเพราะว่ามีออกหมายจงหมายจับอะไรต่างๆ ก็ คดีของน้องชมพู่หรือเปล่ากับไทม์ไลน์เวลานะครับ อ่าเหตุเชื่อมโยงนี้จะเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่ากับไทม์ไลน์เวลาดังนั้นนายนรินทร์ก็โดนข้อหาอนาจารไปหนึ่งคดีนะครับ อ่าข้อหาอนาจารเด็ก อ่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบสามแต่เขาเป็นเด็กห้าขวบนะครับ ก็ที่พ่อแม่ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้นะครับ ก็ จากข้อหานี้ นายนรินทร์ก็ต้อง โดนสืบสวนสอบสวน กับคดีเชื่อมโยงระหว่างคดีน้องชมพู่เปล่าเพราะว่าได้นำตัวนายนรินทร์เนี่ยมาสภ.กกตูมแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือการ เนี่ยเจ้าที่เค้นสอบ ทุกคน ทุกคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยไม่ว่าจะเล่นเป็นใกล้ติดกับน้องชมพู่ ทุกคนต้องโดน คือเปิดแฟ้มคดีครับโดนตรวจสอบ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอผู้ต้องสงสัย ก็ไปตรวจต้องไปตรวจจากประวัติอ่าคือผู้ต้องสงสัยแต่ละคนเนี่ย ที่จะโดน ที่จะโดนสืบสวนสอบสวนเนี่ยผู้ต้องสงสัยก่อนสืบสวนสอบสวนเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจก็ต้องไปตรวจดูคดีของแต่ละคนว่าใครมีต้องคดีอะไรมั่งไหมอ่า บางคนก็ต้องคดี ของ พวกยาอะไรประมาณเนี้ย ต้องคดีอนาจารอ่าครับนายนายนายนรินทร์ต้องคดีอนาจารทีนี้ตำรวจก็จะต้องไปสืบสวนสอบสวนต่อว่าเหตุเชื่อมโยงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่า และก็ต้องนำผลนิติวิทยาศาสตร์ของตัว ดี เอ็น เอ ครับ ตัว ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในที่เกิดเหตุมาเทียบเคียงกัน กับเหตุต่างๆเพราะว่าหนึ่ง ลักษณะใกล้เคียงของการดำเนินคดีก็เริ่มจะใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็ จากหลักฐานพยานที่มีอยู่เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ บ่งชี้ บ่งชี้อะไรบางอย่างให้เห็นว่า นรินทร์เนี่ยมาสภ.กกตูมด้วยเหตุผลอะไรอ่าก็มีหมายจับ หนึ่งมีหมายจับ แล้วก็คดีค้างเก่าอยู่อ่าคดีค้างเก่า คือ ผลพวงจากคดีน้องชมพู่ ให้นายนรินทร์ได้มา คือได้มารับ ได้มารับโทษที่คดีที่เขาก่อไว้อ่ากับอนาจาร อะไรประมาณนี้ก็ เอาง่ายๆครับ การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีผล ในคดีของน้องชมพู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คือหนึ่งใครที่เป็นผู้ต้องสงสัย ใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยต้องเข้าใจได้ง่ายด้วยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย จะเอาชื่อ ไปตรวจสอบในในประวัติในคดีอาชญากรรมแล้วก็พอตรวจสอบประวัติเสร็จปุ๊บ ตำรวจก็จะสืบสวนสอบสวน จากคดีเดิมที่เคย เคยมีมาอ่ากับผู้ต้องสงสัย แต่ถ้าผู้ต้องสงสัยเนี่ย ไม่มีคดี ไม่มีคดีติดตัว มันก็จะสืบยากหน่อยเพราะว่าเขาไม่เคยมีคดีติดตัวเขาอาจจะไม่ไม่ได้กระทำผิดก็ได้นี่มันเป็นเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ต้องสืบหาพยานหลักฐานครับสืบหาพยานหลักฐาน ในที่ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดเหตุเองในหมู่บ้านเอง บุกตรวจค้นที่บ้านของนายนรินทร์อีกทีนึงเพื่อจะหาพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าอะไรหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะว่า นรินทร์เนี่ยเข้าข่ายมากที่สุดแล้วเพราะว่าตำรวจมุกดาหารเนี่ยได้ส่งนายนรินทร์กลับมาที่สภ.กกตูมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เหตุผลข้อแรกก็คือว่า หนึ่ง นรินทร์เนี่ยมีคดีค้างเก่าอยู่เด็กด้วยทีนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ก็ได้ข้อสงสัยมา แล้วก็สี่วันสามคืน คือสอบหนักครับเอาไปสอบสามครั้ง แล้วก็สอบคือสอบหนักครับ ก็ส่งตัวไปสอบที่มุกดาหารนะครับผมอ่าส่งตัวไปสอบที่มุกดาหารแล้วก็นำมาดำเนินคดีที่สภ.กกตูมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สภ.กกตูมเนี่ย พนักงานสืบสวนสอบสวน ก็ต้องหาเหตุพยานเชื่อมโยงครับ เชื่อมโยงครับหาเหตุพยานเชื่อมโยงว่า นายนรินทร์เนี่ยไทม์ไลน์เวลาของนายนรินทร์เนี่ยเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าอ่า แล้วก็จากผลตรวจ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ของ ผู้ต้องหาเนี่ย หรือผู้ต้องสงสัยเนี่ย จะต้องเข้าใจด้วยว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันเป็นแนวทางของทางเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ไม่ได้คลายข้อสงสัยอะไรบางอย่างอ่ะตอนนี้นักบุญพเนจร ได้ถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยบน อนุสาวรีย์นะครับ ก็บรรยากาศของอนุสาวรีย์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับเงียบเหงาเพราะว่าทุกป้ายรถเมล์เนี่ยไม่ค่อยมีคนแล้ว ธรรมดาจริงๆระยะเวลานี้ประมาณห้าทุ่มนี้ อ่าก็จะมีผู้คนสัญจรไปมาอยู่เต็มไปหมดตรงอนุสาวรีย์เพราะว่ามันเป็นที่ต่อรถแต่นี่เงียบเหงามากคือผู้คนเดินหลอมแหลมครับผม ก็ สะพานลอยตรงอนุสาวรีย์เนี่ยมันจะเชื่อมกันไป เชื่อมกันไปเป็นวงกลมครับ อ่าเชื่อมไปเป็นวงกลม ก็เดินไปถึงกันได้หมดอ่าครับ ก็ได้นำตัวมาถึงสภ.กกตูมแล้วครับ แล้วก็จะสืบสวนสอบสวนแล้วก็รอพยานหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อหาเหตุเชื่อมโยงแล้วก็สืบสวนสอบสวนอ่าครับ ว่ามีเหตุเชื่อมโยงไหม แล้วก็ถ้าเค้นสอบก็ต้อง ถ้าผู้ต้องสงสัยได้กระทำผิดจริงๆอ่า ก็จะต้องรับสารภาพแหละครับอ่าต้องรับสารภาพ ยังไงก็ ช่วยลุ้นช่วยตามกันต่อกับคดีของน้องชมพู่นี่แหละครับ เพราะว่า ถ้าไม่ได้คดีของน้องชมพู่ นายนรินทร์ก็ยังไม่เป็นผู้ต้องหาในคดีอนาจารครับเพราะว่าคือไปสืบจากผู้ต้องสงสัยอ่าผู้ต้องสงสัยเจ้าที่ตำรวจก็ไปเปิดแฟ้มเอาชื่อไปไหมอย่างเงี้ยเจ้าที่ก็เอาแฟ้มไปเปิด อย่างทุกคนก็โดนตรวจครับ อย่างลุงพลก็ต้องเอาโดรนไปเปิดแฟ้มคดีผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้นๆลุงพลนายพิษณุพรนะหรือแอม ก็ต้องเอาตำรวจก็ต้องเอาชื่อ ชื่อและบัตรประชาชนของเขาไปตรวจอ่าไปตรวจดูอีกทีนึงนะครับแล้วตำรวจก็ต้องเอาตัว โทรศัพท์อ่าต้องเข้าใจด้วยครับว่าโทรศัพท์ว่าไปตรวจดูสัญญาณโทรศัพท์ว่าตอนนั้นน่ะ เขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสามารถ เช็คจากสัญญาณโทรศัพท์ได้ครับของแต่ละคนต้องเข้าใจด้วยนะฮะนี่คือเป็นอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าสมมุติว่าผมเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนอ่าผมเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆสมมุตินะครับนี่คือข้อสมมุติของนักบุญพเนจรว่านักบุญพเนจรเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวน คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะต้องไปเช็คสัญญาณตัวโทรศัพท์ของแต่ละคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย ที่ต้องสงสัยน่าน่าจะเป็น น่าน่าจะเป็นผู้ที่ต้องสงสัยอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาโทรศัพท์ของคนแต่ละคนไปตรวจว่าตอนนั้นนะเวลานั้นที่น้องชมพู่หายไป ว่าทุกคนเนี่ยอยู่ที่ไหนและโทรหาใครและเช็คสัญญาณโทรศัพท์ครับอ่าช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปโทรศัพท์ใครที่มีสัญญาณอยู่บนเขาอ่าอยู่บนเขาหรืออยู่ในละแวกของภูเหล็กไฟเนี่ยก็จะต้องสงสัยมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือแนวทางสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่แล้วก็เช็คว่าเบอร์ของ ผู้ต้องสงสัยแต่ละคนโทรหาใครในช่วงเวลาที่เกิดเหตุอ่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุว่า กับของน้องชมพู่เนี่ยว่าผู้ต้องสงสัยโทรหาใครอะไรประมาณนี้ คือต้องเข้าใจด้วยว่า จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น กับคดีของน้องชมพู่เนี่ย มันเป็นคดีที่เป็นปริศนาครับ คือการเชื่อมโยงไทม์ไลน์เวลาหรือเชื่อมโยง เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา และทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้คลายข้อสงสัยสักอย่างครับแต่ก็ต้องสืบจากพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับ เอาแฟ้มประวัติของตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปตรวจดูอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหตุผลบางประการเนี่ยที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลให้กับนักข่าวได้รู้ ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลให้นักข่าวได้รู้เพราะว่า ตัวนักข่าวเองเนี่ย ถ้านักข่าวเนี่ยเอาข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนไปเผยแพร่แล้วก็ผู้ต้องสงสัยรู้ตัวเนี่ย ที่มาพอดีโทษนะครับพอดีถ่ายช่อง YouTube อยู่นะครับ
เออ เออรายการอะไรครับเนี่ย
เออเออช่อง YouTube ครับนักบุญพเนจรครับผม
เหรอ
เออเล่าเรื่องพวกข่าวครับ
ข่าวเอาเดี๋ยวเอออยากรู้
เออ โอ้ ครับครับอ๋อพอดีพอดีอ่าครับ
จะได้ดูสดไปด้วย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากครับเจ้าหน้าที่เดินมาตรวจแถวนี้ก็คือ พอดีผมนักบุญพเนจรไลฟ์สดอยู่ตรงอนุสาวรีย์ทางเจ้าหน้าที่เราก็ออกตรวจตราครับผมตรวจตรากับทางประชาชนนะครับอ่ะใครที่ได้ชมก็นี่เลยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ท่านก็ทำตามหน้าที่ของท่านนะครับ อ่าและทีนี้เดี๋ยวผมไปต่อกับ อ่าที่สภ.กกตูมก็ได้เอานายนรินทร์เนี่ย เอามาจากที่อ่าตำรวจมุกดาหารส่งนายนรินทร์มาเพื่อดำเนินคดีเพื่อดำเนินคดีอนาจารกับเด็กห้าขวบ ที่ ที่สภ.กกตูมครับ ยังตามกันต่อครับกับคดีของน้องชมพู่ ก็เป็นคดีที่ปิดเป็นปริศนาครับ เพราะว่าพื้นที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยต้องเข้าใจว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่เนี่ย จากพยานหลักฐานที่เป็นคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันต้องไปตรวจสอบพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น สวนยาง เป็นป่ามันแล้วก็เป็นภูเหล็กไฟคือพยานหลักฐานเนี่ยมันจะมีน้อยมันมีน้อยครับแล้วก็ยังไง ก็ ก็ขอบคุณมากนะครับท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับนักบุญพเนจรครับก็ติดตามข่าวของน้องชมพู่มา ยอดไลค์ที่เพิ่มขึ้นก็ขอบคุณมากนะครับ ก็กับคอมเมนต์น้องคนนั้นว่า ถ้าส่งมาก็มันจะมีที่ผมดูดวงผ่านทาง YouTube ไว้ให้ก็เข้าไปเช็คดวงได้อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวมีเวลาช่วงวันหยุดผมก็จะดูดวงให้อีกทีนึงครับผมครับนะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุขอบคุณมากครับ
อันนี้